ขี้เตอใหญ่ จะไปจักบ่ โอ้ย ตาย ซุ่ม ซุ่ม ซุ่มบ่ไหม ขี้เตอ ขี้เตอใหญ่ฮะ ขี้เตอ
เอิ้นได้ เอิ้นเขาเลยคนเด้ อย่าลงเก็บ
ขี้เตอใหญ่ฮะวันนี้ นะครับ เนี่ย โคตรใหญ่ฮะเนี่ย 1.8 โลเกือบ 2 โลเนี่ย ตัวอ้วนตันๆ เลย เดี๋ยวดู เดี๋ยวทำการเซาะเกล็ดนะ ทำเมนูแซ่บๆ ของวันนี้มาเนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บ ฮะ ไปทำการล้างต่อฮะ โอ้ย ไปทำการล้างกะละมังหนึ่งรอบ แล้วก็เซาะเกล็ดฮะ โอ้โห โอ้โห ป๊าด เกล็ด เกล็ดใหญ่เลย หัวก็ใหญ่นี่ ใหญ่หลาย โอ้ โอ้โห เซาะเกล็ดฮะ ต้องเซ็นเซอร์ฮะ โอ้ บ่ต้อง โอ้โห เกล็ดดอง โอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้โห เซาะถึงเขา โอ้โห เกล็ดใหญ่โพด เกล็ดยาวเลย โอ้โห โอ้โห เฒ่าคักปลานี่ เซาะใหญ่ดิ เนื้อแต่ละแน่นคัก ตอนยกมาดำปึ๊ดเลยปลาเลย
คือเล็กก็เลยแห้งเนาะ
โอ้ย แห้งเว้ย ค่อยเอาลงนี่นะ
แต่ละขั้นอยู่จ้ะ
ยาวแต่ ยาวแต่อุดมสมบูรณ์ปลานี่
เจ๊เดี๋ยวมันจับปลาที่ดูเจ๊บุญเย็นนะ
นะฮะ ต่อไปจะทำการเชือนะ
คุณว่าเสียงอยู่หัวอยู่
ล้างแล้ว ไม่ต้องเป็นตลาดข้อสิ ไม่ได้ตกนาน ไม่ค่อยได้ตก ข้างตะกี้ไปได้ วันนี้ครับ เซียนแฮง ปีที่แล้ว 2 โล 1 ขีดครับ ปีนี้มา 1.8 โลฮะ ตัวนี้เนี่ย 1.8 โลนะ เกือบ 2 ใหญ่สุดของปีนี้ หมายธรรมชาติฮะ ไม่ใช่หมายแล่น เนี่ย เนื้อมันจะขาวๆ เนื้อขาวมากครับเนี่ย ขาวต่อง ไม่กลิ่นคาวนะ ปลาธรรมชาติครับ เยี่ยมฮะ สุดยอด ยอดเลย